อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ KruRoh มานำเสนอนะคะ เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าที่ KruRoh เนี่ยใช้มาตลอดเลยค่ะ ก็คือสามารถใช้เป็นกระเป๋าตังค์กระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋าดินสอได้เลยนะคะ เมื่อที่ KruRoh ใช้นะคะนี่จะเป็นใบแรกนะคะ จะเป็นใบสีเหลืองคือใช้ถึงใช้คุ้มมากนะคะ ทนมากนะคะใส่อะไรได้หลายสิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเครื่องเขียนนะคะ เป็นกระเป๋าเครื่องเขียนของ KruRoh นะคะ ก็คือจะใส่ได้เยอะมากเลยนะคะ ยิ่งเป็นครูนี่จะมีเครื่องเขียนเต็มไปหมดนะคะปากกาเต็มเป๋าเลยติดไม่ติดไม่รู้ได้นั้นนะ อันนี้คือเด็กแต่มาเขียนแต่มาอะไรก็คือยังใจยังจับยังทนดีนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเปาเบียร์นะคะเปาเบียร์เป็นปลาบาวนี่นะคะ เป็นเปาไข่บาวนี่ไข่เครื่องแกงไข่ข้องนะคะ ก็คือมันกว้างนะคะ จะใส่เบียร์จะใส่เบี้ยใบ จะใส่เบี้ยหลกตางนะคะ ก็คือใช้สะดวกมากเลย อันนี้คุณครูเราก็มีขายนะคะ ราคาเพียง19 บาทเท่านั้นนะคะ มีหลักๆมีสีดำนะคะ ส่วนสีเหลืองกับสีเขียวมีน้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักมาได้นะคะ รับรองว่าใช้คุ้มแน่นอนยายมันโหมันไม่โหสักทีนี่ใช้มาเป็นปีแล้วค่ะ